อุ้ยไก่เราได้แล้วค่ะ น่าอร่อยไหมพี่ไก่น่าอร่อยไหม
นี่อยากกินอันนี้มากกว่า
โอเคบิงบิงเหรอ
เพราะว่ามันเผ็ดมันอร่อย
อันนี้ให้พี่สมาร์ทก่อน โอเคค่ะ นี่ไง เดี๋ยวแม่เอาให้เราแป๊บนึงนะ ว้าว น่าอร่อยไหมอายกยก
มีดด้วยมีดไม่ใช่ช้อน
นี่ไง นี่ไงคะ นี่ให้ได้ทั้งสามอันเลย อ้ามอร่อยมากเลย โอ้ย ดีใจไหม
ดีใจ
เออ นี่ไง นี่ไง อ่ะเอามา เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ อู้ มีเฟรนช์ฟรายด้วย
ไก่ทอด
ไก่ทอด
สีแดง
วิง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 หนูเอาตัวไหนหนูเอาตัวนี้
หนูจะกิน
โอ้ กินเลยค่ะ เอากระตุ้ยเอออร่อยมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมน้องไม่ได้เหรอ
อันนี้ไม่ต้องจิ้มช้อนเลยเพราะว่ามันเผ็ดอยู่แล้ว
เหรอคะอ่ะจิ้มซอสนะ อร่อยไหมพี่อร่อยไหมอ่ะหนูต้องกินตัวนี้ อร่อยไหมคะ
อันนี้มันเผ็ด
น่าจะไม่เผ็ดนะ แต่ไก่กรอบเนี่ยมันจะเผ็ด เดี๋ยวแม่เอาเนื้อมันให้เราต้องเอาเนื้อข้างใน ร้อนค่ะ เดี๋ยวแม่แกะให้นะ มันร้อนนะ เนื้อไก่ร้อนๆเลยทำเสร็จใหม่ๆ นี่นี่นี่หนูต้องเอาแบบนี้ ร้อน นี่ไง โอเค
ร้อนอ่ะ
เป่าก่อน โอเค กินเลย อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
โอ้อ่ะโอเค บ๊ายบาย ขอตัวไปทานไก่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย